สวัสดีครับ พี่น้องผมธงชัยนำโพ จะพามาดู ข้าวของลุงทูบครับ ว่าลุงทูบทำยังไง ทำไมถึงมีแต่รวงครับลุงทูบทำยังไงครับ
พอเกี่ยวเสร็จก็ วิดน้ำเข้าสี่ห้าวันข้าวดีดข้าวเด้ง งอก ก็ฉีดได้ทันเดอร์ พอได้สิบห้าวันก็ลูบเทือกชักล่องหว่านข้าวได้เลยครับ เดี๋ยวอันนี้ ผมฉีดได้กิ่งทองนาโนเอนไซม์ของเขาดีจริงๆครับ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ข้าวผมดีถึงออกมาแบบนี้ครับ นี่คือตัวพระเอก สารเพิ่มประสิทธิภาพ ชนิดเม็ด สิงโตนำโชคแร่ภูเขาไฟ เลสลาวาผมใช้มาสองรอบแล้วครับ เยี่ยม ถึงได้เป็นแบบนี้ ผมลุงทูบคลองสิบ อยู่ที่ตำบลบึงบา อำเภออำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีเขาดูดด้วย เทนเดอร์ กิ่งทองทานสปีดแล้วก็สิงโตนำโชคเลสลาวา ผมใช้มาสองรอบนี้แล้วครับ ปลื้มใจ ดีใจมากที่ไม่ ต้องอยู่กับสารเคมี ตลอดไปชีวิตก็ดีขึ้นครับ ขอบคุณมากครับ